สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนภัทรประกอบศิลป์
ดิฉันนางสาว Tankamon Bangthong
และดิฉันนางสาวจิรัชยา ลีชัย
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานกายภาพเรื่อง
ปลาส้มทรงเครื่องผล นวัตกรรมอาหารเพื่อสุขภาพจากภูมิปัญญาพื้นบ้านจังหวัดพะเยาค่ะ
ที่มาและความสำคัญ จังหวัดพะเยามีอาหารพื้นบ้านอย่างปลาส้ม แต่ปลาส้มดั้งเดิมเก็บได้ไม่นานมีโซเดียมสูงและกลิ่นคาวแรง โครงการนี้จึงพัฒนาปลาส้มทรงเครื่องแบบผง โดยใช้สมุนไพรพื้นบ้านเพื่อลดกลิ่น เพิ่มความหอมและใช้หลักการลดความชื้น เพื่อเก็บได้นานโดยไม่ต้องแช่เย็น ผลิตภัณฑ์นี้ช่วยต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสะดวกปลอดภัยดีต่อสุขภาพและสร้างมูลค่าให้ชุมชนในอนาคต สมมติฐาน 1. การทำปลาส้มทรงเครื่องแบบผงช่วยยืดอายุการเก็บรักษาได้ดีกว่าแบบทั่วไป 2. การใช้สมุนไพรพื้นบ้านเช่น ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด และพริกแห้ง ช่วยลดกลิ่นคาวได้ดี 3. ลดการใช้เกลือปรุงด้วยเครื่องธรรมชาติเพื่อให้มีโซเดียมต่ำ แต่ยังคงรสชาติ 4. การแปรรูปเป็นผงช่วยคงคุณค่าและรสชาติอาหารพื้นบ้านพะเยาได้ดี ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรต้น ปริมาณสมุนไพรที่ใช้ในการลดกลิ่นคาว วิธีการแปรรูป ตัวแปรตาม ระดับกลิ่นคาวของปลาส้ม อายุการเก็บรักษา ความพึงพอใจด้านรสชาติและกลิ่นของผู้ทดสอบ ตัวแปรควบคุม ปริมาณปลาส้มที่ใช้ในสูตร อุณหภูมิ และเวลาที่ใช้ในการอบแห้ง ปริมาณเครื่องปรุงอื่น ๆ ที่ใช้ ภาชนะและสภาพแวดล้อมที่ใช้ในการเก็บผลิตภัณฑ์
วิธีการดำเนินงาน ผู้จัดทำได้เริ่มจากการสำรวจปัญหาที่พบในผลิตภัณฑ์ เริ่มจากเราพบว่าปลาส้มทรงเครื่องแบบเดิมมีโซเดียมสูงมาก ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพและยุ่งยากในการนำไปใช้ เป้าหมายของเราก็คือการพัฒนาปลาส้มทรงเครื่องในรูปแบบผงลดโซเดียม โดยมีเป้าหมายคือต้องลดโซเดียมได้ คงรสชาติและใช้งานสะดวกขึ้นค่ะ
อุปกรณ์และวิธีการดำเนินงาน ปลาส้ม ใบมะกรูด พริกแห้ง กระเทียม หอม มีดและเขียง ชาม ครก กระทะ ถุงมือพลาสติก ภาชนะที่บรรจุที่ปิดสนิท กระดาษและอุปกรณ์บันทึกข้อมูล
วิธีการดำเนินการ โดยเราจะทอดปลาส้มให้สุก ทอดหอมเจียวให้เหลืองกรอบ และคั่วพริกแห้งให้หอม หลังจากนั้นจะนำปลาส้มมาแกะก้าง ตำให้ละเอียดพร้อมส่วนผสม แล้วนำไปคั่วให้พอหอม จัดใส่จานแล้วโรยหอมไว้ด้านบน
ตารางผลการทดลอง ตารางที่ 4.1 พบว่าปลาส้มทรงเครื่องผงมีระดับกลิ่นคาวและความเค็มต่ำกว่าปลาส้มทั่วไปอย่างชัดเจน อีกทั้งเนื้อผงมีความแห้งและไม่จับตัว ทำให้ได้รับคะแนนความพึงพอใจสูงกว่าแบบทั่วไป
ขอบคุณค่ะ